ศรัทธาล้นวัด ศิษยานุศิษย์หลั่งไหลร่วมพิธีไหว้หลวงพ่อเปิ่นประจำปี ณ วัดบางพระ เหตุอัศจรรย์กลางงานเพียบ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม เวลา 9:39 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดบางพระ ตำบลบางแก้วฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม พระครูอนุกูลพิสารกิจ หรือพระสำอาง เจ้าอาวาสวัดบางพระ พร้อมคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ คณะกรรมการร่วมจัดพิธีไหว้ครูประจำปี 2562 หลวงพ่อเปิ่น มีบรรดาศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีไหว้ครูบุรพาจารย์ ตำนานสักยันต์เสือเพ่นที่โด่งดังไปทั่วสารทิศ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระอันเลื่องชื่อดังกึกก้องไปทั่วสารทิศ และเสื้อหลวงพ่อเปิ่นที่มีความขลังทรงพลัง ที่มีศิษยานุศิษย์ชายหญิงสักยันต์รูปเสือไว้บนร่างกาย เชื่อแคล้วคลาดปลอดภัยและปกป้องสิ่งชั่วร้าย มีศิษย์จำนวนมากได้เดินทางมาทั่วประเทศ ชาวไทยและชาวต่างชาติ ชาวจีนฮ่องกง เกาหลี ญี่ปุ่น แห่ร่วมพิธีอย่างคึกคัก เต็มลานหน้าที่ตั้งรูปเหมือนองค์หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ซึ่งบรรยากาศภายในพิธีได้มีศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น บางรายได้กราบไหว้รูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่น และนั่งในพิธี ต่างมีอาการร้องเสียงเสือคำราม และวิ่งปรี่มายังด้านหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นกันอย่างต่อเนื่อง มีทั้งชายและหญิง บางครั้งของขึ้นนับ10ราย ครูวิ่งมายังด้านหน้าจัดพิธีไหว้ครู มีบรรดาพี่เลี้ยงกว่าครึ่งร้อย ต้องคอยจับประคองลูกศิษย์เอาไว้ภายในงานยังมีช่างภาพ ทีวีของสื่อต่างประเทศมาถ่ายภาพในพิธีดังกล่าวด้วย และเมื่อเริ่มทำพิธีศิษยานุศิษย์ก็เริ่มมีอาการของขึ้น หวีดร้องเสียงคำรามแบบเสือและกระโดด พร้อมทั้งปรี่มายังด้านหน้าพิธี จากนั้นได้มีการพรมน้ำมนต์ให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมพิธี และได้มีฝนโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นที่ได้รับน้ำมนต์ที่โปรยมาจากด้านบนที่ทำพิธีต่างร้องเสียงคำรามกันกึกก้องทั่วบริเวณลานด้านหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่น และบางรายเดินหลังค่อมเหมือนคนแก่ หัวเราะเบาๆหลายรายเลยทีเดียว จากการสอบถามผู้ที่มาร่วมพิธีได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองมีความนับถือหลวงพ่อเปิ่นมานานแล้ว และเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออีกด้วย ในช่วงปี 2535 ตนเองได้มาสักน้ำมัน และหลวงพ่อได้เป่าครอบให้ และหลวงพ่อท่านเอ่ยกับตนว่าจะได้เป็นทหารและตำรวจทั้งสองอย่าง จากนั้นตนเองเมื่อถึงวัยก็ได้สมัครเป็นทหารประจำการได้ 6 เดือน และก็มาสอบติดพลตำรวจเมื่อปี 37 และได้รับราชการตำรวจมาเรื่อยๆได้กว่า 10 กว่าปี และมาสอบในตำแหน่งนิติกรอบต.จันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ จนมาถึงทุกวันนี้ ซึ่งตนเองมางานไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นมา 3 ปีแล้ว ตนเองมีความเคารพและบูชาหลวงพ่อเปิ่น ตนเองจะแขวนวัตถุมงคลของหลวงพ่อเปิ่นติดตัวเป็นประจำ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งไม่ดีที่มองไม่เห็น สิ่งชั่วร้ายได้จางหายไป มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของตนเองและครอบครัว รวมทั้งหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ